สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูฝนมีกิจกรรมศิลปะมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะ อาทิตย์นี้เราเรียนกันเกี่ยวกับหน่วยอากาศ ดังนั้นคุณครูฝนจะพาเด็กๆทำกังหันลมกันค่ะ เด็กๆคะเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์แล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ อุปกรณ์ค่ะ กระดาษกรรไกรตะเกียบสีและยางค่ะ จากนั้นเด็กๆก็พับกระดาษให้เป็นรูปแบบนี้แล้วตัดเลยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วก็พับครึ่งค่ะ แล้วก็กางออกแล้วระบายสีนะคะ เด็กๆระบายสีทุกช่องเลยค่ะ แบบคุณครูเลยนะคะ เด็กๆระบายสีไปให้ครบทุกช่องเลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเด็กๆก็ตัดตามรอยเส้นประแบบนี้นะคะ ตัดออกเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ แล้วก็เจาะรู เอาละค่ะเด็กๆคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบกังหันลมกันนะคะ อย่างแรกเด็กๆก็เตรียม ตะเกียบค่ะ และยางเส้นที่1นะคะ เด็กๆก็เอายางเส้นที่1นะคะ พันไปกับตะเกียบค่ะ แล้วก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนเขาลงมาหน่อยนึงนะคะ ให้เหลือพื้นที่ด้านบนค่ะ หลังจากนั้นก็นำกระดาษที่เราตัดและเจาะรูไว้แล้วนะคะนำมาสวมเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และ นำปลายที่เราเจาะรูนะคะ เสียบลงด้านบนแบบนี้ค่ะ ทุกอันเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เด็กๆก็นำยางอีกหนึ่งเส้นนะคะ มัดด้านบนเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กังหันของเรานะคะ หลุดค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้กังหันลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันค่ะ เด็กๆคะ เรามาทดลองกันดีกว่าค่ะ ว่ากังหันของเราจะหมุนได้ดีขนาดไหน นี่ เป็นไงคะเด็กๆคะ กังหันสวยไหมเอ่ย เด็กๆเริ่มทำได้เลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เราก็ได้ทดสอบกังหันลมสวยๆของเด็กๆแล้วนะคะ ต่อไปนี้เด็กๆก็ทำนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาส่งคุณครูฝนดูบ้างนะคะ คุณครูฝนอยากรู้ว่าของเด็กๆเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน เด็กๆคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาพบกับคุณครูฝนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย